สบายดีพี่น้องพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้มันนี่สภาพมันใหญ่อตขุมพี่น้องนี่หูมันพี่น้องเอ้หลังจากเมื่อไรแม่มนก็สิเขาไปอยู่ข้างในพี่น้องเอาก็สิมาอาดเอาพี่น้องเอ้เอาไปเลี้ยงคือเก่าเลยพี่น้องมาลุ่นมาส้มน้ากันได้พี่น้องเอ้สิเอาใดหรือบ่ไดดมามาเบ่งน้ากันพี่น้องนี่เครื่องเื่องมือ่อยนี่ก็แม่น้ำมันพี่น้องเอ้มามาเบ่งน้ากันพี่น้อง แปลงมันอัดหูไว้จ่สิลยพี่น้อยเดี๋ยวแม่มันฉนลบก็จังสีเอาแม่มันเอาทางลูกมันพร้อมมาหลุนมาชมน้ำกันเด้พี่น้องจะได้หรือว่าได้ เงียบแล้วพี่น้องเอ้เงียบแล้วมาเบิง้งเบิ้งน้ำกันพี่น้องสได้บ่อ้เสร็จแล้วพี่น้องเอ้เอาเมมันก่อนเบิ้งใช่ห้องมัน สลบกันเป็นเส้นนะพี่น้องเลยอยู่ข้างในเดี๋ยวเอาแม่มันก่อนพี่งหน่อยแต่สิเอาห้างมันออกมาห้างห้าใหญ่พี่น้องเอยห้างอยู่ข้างในโอ้ยเอาเก็บแม่มันก่อนพี่น้องเก็บแม่ก่อน vâng ừ, mà nhăng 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 nhô má ổn má để mẹ mình liệp loại là bừng thang mần thì nọ ơi, bừng thang mần thang một thang nhảy thì nọ ơi bừng sẽ bỏ mai bừng ôi สวยงามพี่น้องอเอ้ยอือเมื่อเลี้ยงพี่น้องสวยงามเลยลวันละบ่อแม่มันครัง้งนแม่มันก็ได้มาแล้วไปมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าวิธีเลี้ยงเสียไว้จังไดพี่น้องติดตามน้ำกันเด้อพี่น้องน้องน้อย ตัวนี Ma, ้ก็มาฮอดบอลเอาไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิธีเอาไว้ กันตอนเอาไว้ถ้ากันสิม,มัดเสร็จใหม่สิลวพี่น้องทั้งนี้อันนี้ฟิสิบูลอนเอาแม่หน่อยก่อนพี่น้องนี่แม่มันเริ่มขึ้นล้วพี่น้อย จะเอาลงมาไว้ข้างล่างใช้ไปตองไว้จะซื้ออะไรพี่น้อยส่วนห้างมานะันหักาสิเอามัดมาตีใหม่หักกระสิ่งไงลงไปเลยพี่น้อง I'd ฮากจะจงแปวมันไว้ขังนี่พี่น้องเ้ยจงแปลวไว้ขังนี่ให้มันออกมันกรสิออกมาหากินขังนี่เลยพี่น้องเ้ยมีแปว๋วน้อยหน่อยหลังจากฮัาถมแล้วฮักระสีเอายาขามหมดพี่น้องยาขามหมดพี่น้องเลยโรยอ้อมเลยพี่น้องเพื่อที่ว่าจะ่บห้หมดมา ทำลายแม่มันพี่น้องช่วงนี้แม่มันยังงนันว่าท่านเพื่อนโตนยังสลบอยู่พี่น้องเอง้ยถ้าิจะลอยหลบคุมเลยพี่น้องเอง้ยะโอเคพี่น้องขั้นตอนเอามาไว้กัจาจสิแล้วพี่น้องเอง้ยเอาดินกบไว้ อีกประมาณทิตหนึ่งสิบภาพพีพานองมาเบิงว่ามันจะได้ผลบอรือว่าบได้พี่น้องเอง้ขั้นตอนเลี้ยงต่อกุ้งพี่น้องข้างในมันก็เป็นทำพี่น้องเอะจงแปลไว้พี่น้องเอง้ขั้นตอนเลี้ยงต่อกะจะสี่อะไพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะจะได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอง้จะได้จากลาพีละนองไปและพอกัน คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยหลังจากได้คลิปหนึ่งกับศิภาพี่พนองมาเบิ้งคือการความจริตได้ผลบาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไเเด้เลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ไปก่อนพี่น้องสบ,บายดี